ข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าในวันที่ 1 กรกฎาคมไทยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ก็มีข้อกำหนดบางอย่างที่ทำให้ภาคเอกชนเขากังวลอยู่นะครับอย่างเช่นการกำหนดให้ต้องอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตแบบไม่กักตัว 14 วันก่อนที่จะออกเดินทางไปที่อื่นอันนี้น่าจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางมาน้อยลงนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของรายละเอียดในข้อปฏิบัติบางอย่างนะคะอย่างเช่นพอนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนโรงแรมที่พักจะทำได้หรือไม่แล้วสามารถทำกิจกรรมใดได้บ้างนะคะรวมไปถึงเรื่องของการตรวจหาเชื้อการใช้แอปพลิเคชันในการติดตามตัวเมื่ออยู่ที่ภูเก็ตรายละเอียดเหล่านี้ค่ะทั้งรัฐและเอกชนก็จะร่วมมือกันจัดทำคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าไทยนั้นพร้อมเปิดเมืองภูเก็ตผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเที่ยวภูเก็ตแบบไม่กักตัวโดยสร้างความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยการระดมฉีดวัคซีนให้ได้ 70% ของประชากรในภูเก็ตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และมีการปฏิบัติให้ได้ตามคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงาน ทั้งนี้หลังจากศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าสบส.ได้เห็นชอบให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสและมีผลตรวจเชื้อเป็นลบก่อนเดินทางต้องอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตแบบไม่กักตัว 14 วันซึ่งเป็นการขยายระยะเวลาเพิ่มเติมจาก 7 วันก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยวพื้นที่อื่นได้นั้นก็ยอมรับว่าส่งผลต่อ demand นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ตั้งใจจะเดินทางเข้าภูเก็ตในเดือนกรกฎาคมนี้ลดลงทันที 50% จากเป้าหมาย 29,700 คนค่ะ แต่เชื่อมั่นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้เข้าภูเก็ตในไตรมาสที่ 3 ยังคงเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางททท.ตั้งไว้โดยขอดูผลการทดลองเปิดภูเก็ต 1 เดือนแรกก่อนว่าจะมีการติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวหรือไม่หากว่ายอดไม่กระเพื่อมก็จะเสนอสบส.ลดจาก 14 วันเหลือ 7 วันเหมือนเดิมค่ะ ทางด้านของนายภูมิกิจรักแต่งงามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าจากมติของสบส.ที่ให้ยืดระยะเวลาให้นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องอยู่ในภูเก็ตครบ 14 วันก่อนจะเดินทางไปพื้นที่อื่นในไทยก็มองว่าส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเดินทางมาภูเก็ตของนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่โดยเฉพาะยุโรปเวลาวางแผนเที่ยวไทยก็จะเฉลี่ย 14 วันนะคะเขาต้องการที่จะไปพื้นที่อื่นด้วยโดยใช้ภูเก็ตเป็นเกตเวย์ โดยนักท่องเที่ยวอาจจะมองว่าไม่คุ้มถ้าเกิดจะเดินทางมาแค่ภูเก็ตที่เดียวในช่วงแรกของการเปิดเมืองโดยเอกชนท่องเที่ยวภูเก็ตนั้นเข้าใจในเหตุผลที่สบส.ออกมาเพราะว่าการเปิดเมืองถือว่าเป็นเรื่องใหม่และต้องขับเคลื่อนบนการระบาดที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ดังนั้นภารกิจเร่งด่วนของภาครัฐและเอกชนในภูเก็ตขณะนี้ก็คือต้องหารือในรายละเอียดคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ข้อสรุปตั้งแต่กระบวนการเข้าออกเมืองการตรวจสอบเอกสารที่ยื่นตอนเข้าเมืองการตรวจหาเชื้อขณะที่อยู่ภูเก็ตและการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวค่ะนอกจากนี้ยังมีเรื่องเงื่อนไขย่อยที่ต้องวางรายละเอียดให้ชัดเพื่อลดการตีความในเวลาปฏิบัติการอย่างเช่นพอนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงแล้วทำกิจกรรมใดได้บ้างห้ามทำกิจกรรมใดการพักโรงแรมในภูเก็ต 14 วันนั้นเปลี่ยนโรงแรมได้หรือไม่ หากนักท่องเที่ยวต่างชาติมีญาติในไทยจะอนุญาตให้ญาติที่พักที่เดียวกันได้หรือไม่ หรือว่าถ้านักท่องเที่ยวจองแพ็กเกจท่องเที่ยว 7 วันในภูเก็ตแล้วต้องการอยู่ต่อจะต้องทำอย่างไรรวมทั้งเมื่อมาถึงภูเก็ตและตรวจพบเชื้อเป็นบวกแม้ว่าจะมีประกันโควิด -19 แล้วต้องทำอย่างไรคนที่เดินทางมาด้วยอย่างสามีหรือภรรยาถ้าผลตรวจหาเชื้อเป็นลบยังต้องอยู่โรงแรมที่จองหรือว่าต้องเปลี่ยนไปอยู่สถานที่กักกันทางเลือก ใครจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเงื่อนไขหลายอย่างนี้ก็มาจากการซักถามของทัวร์ออเปอเรเตอร์ในต่างประเทศค่ะ